ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ 7 เดือนสิงหาคม พระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ใน สุภาษิตบทที่ 3 ข้อที่ 5 ถึงข้อที่ 6 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า จงวางใจในพระเจ้าด้วยสุดใจของเจ้า และอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตนเอง จงยอมรับรู้พระองค์ในทุกทางของเจ้า และพระองค์จะทรงกระทำให้วิถีของเจ้าราบรื่น และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน โรมบทที่ 5 ข้อที่ 1 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เหตุฉะนั้นเมื่อเราได้เป็นคนชอบธรรมเพราะความเชื่อแล้ว เราจึงมีสันติสุขในพระเจ้า ทางพระเยซูคริสต์เจ้าของเรา และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน 2 เทสะโลนิกาบทที่ 3 ข้อที่ 16 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ขอให้องค์พระผู้เป็นเจ้าแห่งสันติสุข ทรงโปรดประทานสันติสุขให้แก่ท่านทั้งหลาย ทุกเวลาและทุกทาง ขอให้องค์พระผู้เป็นเจ้าดำรงอยู่กับท่านทุกคนเถิด อาเมน ถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้บันทึกไว้ดังนี้ว่า เราบอกแก่เจ้าว่า จงวางใจในเราด้วยสุดใจของเจ้า และอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตนเอง เพราะความรอบรู้ใดๆก็ไม่อาจนำพาสันติสุขมาให้เจ้าได้ มนุษย์กระหายใคร่รู้ในทุกสิ่ง เพราะกลัวในสิ่งที่ตนไม่รู้หรือไม่อาจควบคุมได้ แต่โลกนี้มีสิ่งต่างๆ ให้เจ้าเรียนรู้อย่างไม่จบ แม้เจ้าจะสามารถควบคุมบางอย่างได้ แต่ในไม่ช้าก็จะมีสิ่งอื่นเกิดขึ้น เพื่อท้าทายเจ้าต่อไป แล้วเจ้าก็จะกลับมาแสวงหาความรู้เพื่อจะมีอำนาจควบคุมต่อไปอีก แทนที่จะแสวงหาเราผู้มีอำนาจควบคุมเหนือทุกสิ่ง รวมทั้งตัวเจ้าเองด้วย แม้แต่บุรุษผู้ที่มีปัญญามากที่สุดอย่างซาโลมอน ก็ยังไม่อาจพบสันติสุขในชีวิตได้ ความเข้าใจของเขา ก็ไร้ประโยชน์มากกว่าจะเกิดประโยชน์ ในที่สุดเขาก็หลงเจิญไป และยอมบูชาพระอื่นตามบรรดาภรรยาของเขา ลูกเอ๋ย สันติสุขที่เรามีให้เจ้าไม่ใช่สิ่งที่ ยากเกินความรู้ความเข้าใจ หรือถูกซ่อนไว้ในเขาวงกต แท้จริงแล้วสันติสุขจากการที่เราสถิตอยู่ด้วยนั้น ได้ห้อมล้อมเจ้าอยู่เสมอ เมื่อเจ้ามองมาที่เรา เจ้าก็จะรับรู้ได้ถึงสันติสุขอันล้ำค่านี้ อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ สวัสดีครับ
ชีวิตของฉัน ได้พบแสงสว่าง เหมือนได้พบหนทางที่เฝ้าค้นหามานานนานเปลี่ยนแปลงไป เป็นคน ที่ดีกว่าเก่า ชีวิตที่เคยว่างเปล่า จากนี้ให้เธอเป็นแสงสว่างในหัวใจ Oh, no, no. ชีวิตที่เคยว่างเปล่า จากนี้ให้เธอเป็นแสงสว่างในหัวใจ